กลับมาพบกับทีเด็ดซัดเต็มข้อกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นการเจอกันระหว่าง Norwich City เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบอร์นมัธประจำค่ำคืนนี้ครับ เริ่มกันที่เจ้าบ้านอย่าง Norwich City นะครับ แม้ว่าผลงานการเริ่มต้นฤดูกาลที่ผ่านมานั้นจะทำได้ไม่ดีนัก แต่เกมนี้ได้เจอกับทีมที่ค่อนข้างมีสไตล์การเล่นที่ใกล้เคียงกัน คาดว่าน่าจะเดาทางกันออกแน่นอนครับ ส่วนความพร้อมของทีมเยือนอย่างบรอนมัธนะครับ ผลงานที่ผ่านมากับการเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ พวกเขาทำได้ค่อนข้างดีมากนะครับ และมีสถิติที่ดีเยี่ยม เกมวันนี้น่าจะเน้นเพื่อเก็บชัยชนะ และเป็นต่อในนัดถัดไปครับ เกมนี้มองแล้วบอร์นมัธจะสามแต้มครับ
สามารถรับทีเด็ดแม่นๆเพิ่มเติมได้ที่ แอท แปดแปด online ศูนย์หนึ่ง นะครับ ก่อนจะจากกันไปนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องทีเด็ดซัดเต็มข้อกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ